สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็ประมาณแปดโมงสิบสามนาทีนะคะ จะมาซื้อแฟบไปซักผ้าร้านปิดแล้ว อืม ร้านปิดเร็วมากเลย นี่กล้วยนะคะ กี่เครือเนี่ย หลายเครืออยู่ ตัดไปขาย พ่อเขาตัดมานะคะ ลูกเต่งเต่ง วันนี้ Google ไม่มานะคะ Google เอ๊ะ ไม่รู้จะถ่ายอะไร จะถ่ายอะไรดีนะ หืม ข้าวดีทำไมออกรวงเร็วจัง หืม เมื่อคืนฝนก็ตกนิดหน่อยนะคะ ตกปอปอแปะแปะ นิดหน่อย ไม่รู้จะถ่ายอะไร เราจะมาทำอะไรกัน ทำคอนเทนต์อะไรกันดี หืม ไปที่วัดดีกว่าไหม เดี๋ยวปุ๊กจะอาบน้ำไปที่วัด เพราะว่าที่วัดเขามี การรับบริจาคนะคะ สิ่งของ ช่วยคนน้ำท่วมนะคะ ปุ๊กก็บริจาคเสื้อผ้าไปหนึ่งกล่องนะคะ หนึ่งกล่องถังถังพลาสติกอะค่ะ ไม่รู้ว่าใครจะได้ใส่เสื้อผ้าของปุ๊กก็ไม่ทราบนะคะ อุ๊ย ใหม่ๆทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วก็บริจาค เดี๋ยวจะไปบริจาค เป็นน้ำ หรือว่าจะเป็นเงินก็ได้นะคะ ใส่ ช่วยๆกันไปนะคะ สงสารนะ บางคนไม่เหลืออะไรเลย เหลือแต่เสื้อผ้ากับตัว ชีวิตนะคะ ทุกอย่างไปหมดกับน้ำ บ้านสมุทรสาครจะเจอหรือเปล่าก็ยังไม่ทราบนะคะ เพราะว่าไม่แน่ใจ สองเดือนกันยาตุลา ตุลาอีกเต็มๆนะคะ เหมือนลมหนาว ลมหนาว จะหนาวเร็วอะไรอย่างนี้เหรอ มาท้องนามันก็มีแต่อย่างเงี้ยนะ เขียวๆ โอ้พ่ออยู่นู่นนี่หว่า พ่ออยู่ปลายนาไปตัดกล้วย ไปตัดกล้วยจ้า เมื่อคืนอะไรต่อยปุ๊กไม่รู้ ข้างหู บวมเลยหน้าบวม นึกว่าเช้ามาต้องไปต้องไปโรงพยาบาลแล้ว โดนมาหู หน้าบวมไปข้างหนึ่ง แต่เช้ามาไม่เป็นไรนะคะ กินยาแก้ปวดไป ไม่รู้ตัวอะไรต่อย ไม่รู้สึกเลยอ่ะ เราก็ต้องผ่านกระต๊อบไป พ่อเขาไปไหนเขาอะ ใช่ไหมรถอยู่นั่น อ๋อฉีดยา ฉีดยาย่า ฉีดยาย่าอีกแล้วนะคะ ฉีดยาย่า ยาก กล้วยสวยๆนะคะ บรรยากาศดีๆวันนี้นะคะ ลมเย็น ลมเหมือนลมหนาวเลย เออ ข้าวสารก็ได้เขาบอกข้าวสาร อาหารแห้ง เดี๋ยวหาดูอะไร ไปบริจาคอีกดีกว่า เสื้อก็ยังมีอีกหลายตัว บรรยากาศดีไหมคะ ลมพัดเย็นๆ มาเดินเล่นชายทุ่ง มันเขียวๆไปหมดเลย ดูแล้ว สบายตา ลมพัดเย็นๆ ข้าวโตเร็วมากเลย นะคะ ข้าว ข้าวปีนี้โตเร็วมาก สวย สวยงาม ชอบบรรยากาศ มาหาคลิปแนวนอนไปลงนะคะ มีแต่ต้นกล้วยจ้ะ ต้นกล้วยจ้ะ ต้นกล้วย แล้วก็กล้วยนะคะ ชื่นใจ อุ้ยกล้วยเครือนี้แก่แล้ว เดี๋ยวขอพ่อสักหวี เอ้ยไม่ใช่สักเครือ ขอสักเครือหนึ่งเอาไว้กิน ข้าวโตเร็วมากเลย กี่วันแล้ววันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย ข้าวยังไม่ได้สองเดือนนะคะ วันที่เจ็ดถึงจะได้สองเดือน ได้เดือนกว่าๆข้าวยังไม่ได้สองเดือน อันนี้ เอาอุ้ยนกอะไรนะ นกอะไรบินตุ๊ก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 นกอะไรบินตุ๊ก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 นกซุ่ม นกซุ่ม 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 โอ้ ธรรมชาติช่างสวยงาม นี่นะคะ บรรยากาศดีมาก ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับการติดชม เอ้ย การติดตามชมคลิปของปุ๊กนะคะ มาทุ่งนานะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ ไม่มีอะไร ปุ๊กก็พูดอย่างนี้หลายครั้งแล้วนะคะ ว่าไม่มีอะไรนอกจากข้าว จากกล้วย ต้นไม้ใบหญ้าที่เดิมๆนะคะ เพิ่มเติมธรรมชาติไม่เหมือนเดิมนะคะ ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ